เลยไม่ต้องมาจับไอ้วินกูไม่ได้เมา วินพ่อมึงนี่กูสาว สวัสดีครับประธานสุดหล่อ
君の虜。
เอ้ย
เฮ้ยพี่ นี่มันเหล้านี่ เอามากินในโรงเรียนแบบนี้ได้ยังไงอะ
เหล้าหาแล้วมันสาเกเดี๋ยวกูปั้นเหนียวเลย เอ้ยอย่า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 
ใจเย็นติน อันนี้สาเกที่พวกเราเอามาปรุงน้ำซุปกันอะ ไอติมมันกลัวไม่เชื่อมันก็เลยจิบไปนิดนึง แค่เนี้ย เนี่ย
นี่พวกพี่ผมถามจริงนะ ใครมันจะไปโง่เชื่อวะ เททิ้งก็จบแล้วปะกินทำไม
ทีนี้มันก็เถียงอยู่ได้เดี๋ยวกูช้อนเลย อย่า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 
ยาย
เยี่ยวเยี่ยว แม่งเลย เออ อยู่
ใส่ถ่านเบอร์เฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทุกอย่างไม่เกินการควบคุมไปแล้ว พวกมึงก็วงเหอะ